แกงบ้าอะไรโคตรแพงเลยแม่จูนฮะถุงเนี้ยเกือบเจ็ดร้อยโอ้คนจัดเลย กูอยากรู้ว่าจะอร่อยเหมือนที่คนอวยกันไหมฮะเนื้อออสหนาๆอย่างงี้ อื้อ โอ้ดูความฉ่ำมึงดูความฉ่ำนี่โปะลงไป ช่ำๆ อือหือสมุนไพรกระแทกหน้าเลยอ่ะ อันนี้จริงๆ มันมีความเข้มข้นและเนื้อไม่เหนียวมันนุ่มๆมะเขือโคตรใหญ่ ว้าวกะทิถึงเครื่องแกงถึงเผ็ดสะใจอ่ะแบบโหแม่จูนเวอร์มากว้าวนี่มึงดูเอ็นมาทางแท่งอย่างนี้ ว้าว นุ่มนุ่มโอ้อร่อย โอ้ my god เหมือนย่ากูมาทำให้กินเลย ของจริงกูพูดเลยว่าอร่อยมาก อร่อยชิบหายเฮีย <coughs> รางวัลของคนปากดีคือสำลักเหรอ <laughs> โอ้แม่จูนหาเรื่องมาก ว้าวสรุปเลยนะ มีสิบกูให้ร้อยแพงแต่อร่อยจัดเลยกูพูดตรง ถ้ามีเงินกูจะมาซื้อกินบ่อยๆ แม่งอร่อยจริง อีเวนไปลองได้เลยของหม้อแม่จูนอร่อยมาก นี่ อ๊ะอร่อยยันแก้มอะคุณน้า มึงแกงเนื้อหม้อแม่จูนแบบทำโคตรถึงเลย